มาแล้วครับอาจารย์ปองครับตัดโอ้โห เฮ้ย อาจารย์ปองว่ายังไงอาจารย์ปองว่ายังไงมา เฮ้ย เฮ้ยมึงตายแล้วบอกมาแม่แสะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังหรอ เฮ้ยไม่ยังหรอพ่อ เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังเรา ไม่ยังหรอพ่อ เฮ้ย ไม่ยังหรอ ปาดบานผ้ากันจุดใส จัดปัง พี่น้องเบิ้งกับบัดนี้ ฮัลโหลเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับเอ้า
จากไหนมาจากไหนเรา
ฮะไอ้มาจะใส่สั
ก็ ก็จะมาค้น
ฮะ
คือว่าเขาไม่ได้น้ำยุ่งสิสบ
เอาเว้ย
โอ้ยพี่น้องครับน้ำคลองด้านนานปล่อยมาเถื่อมาน้ำคลองนี่น้ำคลองปล่อยมาจากมือละบักละ มือที่สองเนาะหันมือแรกจะเหรียญเริ่มเป็นมันเป็นกี่ฝุ่นเด้อ มือสองจังเหรียญ มือสามมันจังเหรียญหันมือแรกจะเหรียญว่ากี่ฝุ่นมันเป็นกี่ฝุ่นล่างน้ำคลองนะลูกเด้อ ป้าดอาจารย์ฟังมู่เจ้าบ่นั่นมู่เจ้าบ่
โอ้กันจะเป็น
หมอคนแรกซื้อหยังครับนั่น ชื่ออะไรครับ ฮะผู้ผา โอ้ป้า อยู่กับเติ้ล อืมเอาแม่คนเดียวตัวพอก่อนกูกูที่กูที่บาท ตีกันมาเนี่ย
จะไปหาหยอกไม่หน่อยนะเขา
ป้าพี่น้องครับบรรยากาศของ บ้านเฮา จันป่อง
ครับ
แต่น้อยเดี๋ยวแต่มันเลยน้ำมึงสิค่อยถึกแส่เด้
คือว่าเนี่ยนะ
พะยังงาเราหายเด้ตะกี้
ไอ้อีเนี่ย
หายพระบายังกลับมาบ้านตาแดงตาแดงกึ่งเสืองอยู่ เออตาแดงเราหายพระบาเราว่าพะยังงาเราจมวัด เพราะว่ามันตะกอนเนี่ยเศษแก้วมันไหลได้จาน
แม่ครับ
เขาทุบแก้วทุบขวดใส่ในคลองนี่เต็มนี่ข่อยเหยียบนี่แผลข่อยนี่เว้ยใส่หญ้าดอกขาวไหมเจ้าจักหญ้าดอกขาวบ่ บ้านพ่อเอิญหญ้าฝรั่งอะนะ
เนี่ยไหน
หญ้าดอกขาวหญ้าฝรั่งอะนะต้นมันอยู่ตรงสันน่ะนะ
ไอ้
เฮ้ยเป็นหญ้าดอกขาวหญ้าฝรั่ง
เดี๋ยวข้อนี้บ่
นี่ อืม
อันพยังไงแล้วบ่มาดอกมัน
ฮะ
นี่เนี่ยแต่พยังไงแล้วบ่ฮู้หรอ
บ่หัวเออใครเราบ่หัวแล้วนี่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 หญ้าดอกขาวเห็นบ่นี่ข่อยแล้วนี่นี่ นี่ นี่นี่
เออนั่นอยู่ว่าทั้งไม่สาบเสืออยู่
เฮ้ยเบอร์ใบบ่แม่นใบสาบเสือนี่ก็นี่นี่พี่น้องครับ นี่หมากเนี่ยหญ้านี่นี่หญ้าฝรั่งหญ้าหญ้านี่ครับนี่ เอิ้นหญ้าดอกขาวนี่ครับพี่น้องนี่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 ต้นนี้นี่ เห็นบ่นี่หญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวหญ้าฝรั่งนี่พี่น้องครับนี่เออ นะครับแบบนี้ละนะครับผมย่ำย่ำเหยียบแก้วเหยียบหยางปุ๊บนี่ก็เอาใส่ เอาใส่แล้วก็ข้าวเดียวกัน เลือดมันก็เศร้าหยุดไปใส่บ่นี่พี่ ไปอุ้ยจานปองพี่น้องครับผม <laughs> ไอ้ไอ้ โอ้ความสุขเนาะก็อยากลงน้ำอยู่ แต่ว่าย่านน้ำท่วม แค่น้ำท่วมหัว
โอ้ย ไอ้ผู้ดีเลย
จากของลูกคุณรู้เรา ลูกคุณรู้เราเจ้า พี่น้องครับและนี่คือวิถีชีวิตแน่บักข้าเนี่ย มึงเสียยังไงล่ะกินนะบี้
มัม
ฮะ
มัมบักมัม
ป้าดใหญ่เป็นเบาเรา ห้าวแขนนี่บาดนี่
ยังเอาแขขา
ขามัน
โอ้
ทำมาแถวต้อง อย่ามาสี่หนากูได้ ห่วยลูกอีห้านี่ไหม อืมโอ้ยพี่น้องครับนี่ละบรรยากาศของ ไปใช้วันนี้จันป่อง ห่วยมาแต่งสามตามเยอะตามจังหวะได้เอา
ใส่ใส่
ฮะ
ใส่ใส่
นี่เด้
ใส่ใส่กันถวยก็ มา ถอดให้เลยเป็นแปลนเลย
เออ ถ้าพยางามมาเราหายเราหายเดี๋ยวตะกี้เราอะไรตีข่อยน้องคว้างนี่ว้ายแบบ
นี่บ่
เออแมนแล้วมาตนาเราไปนี่
ฮะ
มาตนาเราไปนี่
ห่วยบ่จักแล้วบ่เห็นครับ
ฮะ ฮะ
บ่เห็นเลยอยู่
โอ้เนาะ พี่น้องครับบรรยากาศของหน้าเฮ้านะครับผมกับโอ้นะครับผม นากะคือบาหลายอย่างมาคำมากกันเล่นน้ำเล่นย้างกันไปตามภาษาดูอีสานบ้านเฮ้านะครับกะมันมวนกันไปตามภาษานะครับผม เฮ้ย จัดปอกมายังไงจัดปอกมายังไงมา เฮ้ย เฮ้ยมึงตายแล้วไปมาแม่แสะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังหรอ เฮ้ยไม่ยังหรอพ่อ
เสียแก้วได้หลายน่ะ
เฮ้ยไม่ยังเรา ไม่ยังหรอพ่อ เฮ้ย
นั่นบักหนึ่ง
ไม่ยังหรอ
นี่น้อยมันงูขึ้น
เอา เดี๋ยวมาได้ใส่
มาแต่หน้ากูแล้วหา
มาจากหน้า เอาท่านออกไปหน้าผมมาแต่เพิ่งมาแต่พูนมาแต่บางคน
บ่
แมน
มันเลี้ยงมาในน้ำอยู่นี่
เอามันอยากเล่นน้ำแล้วหน่อยเนาะเสียว่าเลยเจ้าเขามาไหนเจ้าจะเล่นมาสั่น
เห็นปีนผ้ามาเรียนครับปีผ้ามาเรียน
แก้วหลายๆเสียดแก้วหลายขึ้นลูกขึ้นขึ้น
สวัสดีก่อนสวัสดีแฟนครับคนนี้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ยังถือแสมันยังไม่ได้ง่วงเลยได้กล้วยอยู่นี่
ไล่นิดหน่อยสองตัวแล้วมันเล่นน้ำมันดักข้างมือ
ให้เขาเลย
หาแต่เว้นหุ่นหานั่น
ฮะ ก็ได้ก็พอ
หาแต่เว้นหุ่น
หาเตียนเต้นพุ่น
เออ
อืมเอาเขามาเล่นน้ำย่ำคำไม่ซื้อดอกย่ำน้ำมันมากก็ให้เขาเล่นได้ทอน
มันมันมันเสียดแก้วหลายมันเสียดแก้วหลายขึ้นขึ้น
คืนเดี๋ยวนี้ยินพอคืนแล้วบอกให้คืนแล้วนะฉันพอ
ขึ้นแล้วครับ
เออ
อีพอแล้วเป็นห่วงห่วง
ขึ้น
เออ ตายไปอย่างว่า เนี่ยมึงเอานะสัตว์
คืนพอนะ
เสียดแก้วหลายเวลาบาดมาให้จังไหน
เออ เอาบาดมากก็ไปหาหมอแล้วเนาะ
โอ้ยมีแต่กุฏิยาดอกขาวเลยใส่รถ
หยาดอกขาวเห็นบอกแล้วผมข่อยว่าหยาดอกขาวยังก็หยาดอกขาว เอออีพ่อตัวน่ะพ่อสวัสดีครับพ่อ พ่อสวัสดีครับ โอ้อันนี้พ่อตัวนี้
เห็นไหมเพื่อน ผมอะไรหน่อยสองตัว
ไล่ไว้หยังมันใหญ่แล้ว
พ่อเซียวเนี่ยพ่อเซียว
มันเล่นน้ำมันเล่นน้ำ
มึงก็เบิ่งแล้วเขาว่าเฮ็ดหยังนั่น
เสียแก้วหลายเห็นบ่
บ่มีดอกบ่มีดอกนี่บ่มี
ว้า
เรียนรถเรียนรถเตี้ยเรียนรถ
แม่นพ่ออืม
บ่มีบ่มีแบบนั้นน่ะ
แล้วเราจมได้ไปมาเล่นน้ำมันซะเราจมให้ได้เย็นนี่
จะพุ่นมีอีหลี
เออ ไม่ยังบ้านี่
ฮะ
ไม่ยังละบ้านี่
หิวเลยบาดเนี่ย
แม่
อีพองามาหิวเขาเลยบาด
หิวเขา
อืม
พ่อบ่
ว่าตัวล่ะ
กูว่า
อะไรเขาพ่อ
ตัวข้ากันเล่นบ่กินน้ำกินเขากินน้ำไร
เอามันเล่นมวยไหมพ่อ
เออสิไปใช้เขาเมื่อบ่
เมื่อตัวเห็นลูกเห็นอะไรล่ะป้าของเมื่อเด้อ
ครับ
ครับผมครับผม โอ้ยงามมานำหามานำหาสองพนอพี่น้อง เกือบเถือกคอนเนาะ เจ้าสิเจ้าสิมาตีนี่สบพอ
ตีนี่แล้วหาใจเว้นไปว่า
บ่น่าเลยพี่เฮาบ่น่าเลย
มาเลย
แล้วน้ำหมาจะเวท
แม่แหละเพื่อนท่าน
เออเอาเอาโอเคครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมชอบกันเยอะมากครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เป็นใจเข้าใจไรคุ้ยบ่พอจะว่าไรคุ้ยทั้งสี่สมอง
หางอกล้วยบ่พอ
ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้เนาะเจ้านี่ห้านี่มันตัวอ้วนเนาะ กินละขี้นะทอนคนนั้นมาอ้วนจะปล่อยเจ้าของอ้วนแท้ จอยพี่พี่พวกผมนี่แม่
แม่บ่พี่
ยังเกาะเจ้าพี่เขาวันที่
แม่ครับ
โอ้มื้อนี้มีแนวกินมาให้ให้เลือกเด้อ
ฮะ
แซ่บสองอย่าง
มีหยังพี่
ทีมงานน้องสลาจากสาวพินน้องสลาสาวพินส่งมาให้
ครับ
นะครับพี่น้องครับกับเรื่องของอาหารการอยู่การกินมีหลายอย่างได้จันปอง
มีหยังเนี่ย
ก็จะก๋วยจับยวนเส้นสดนะครับผมของบ่าวเอกพร้อมที่บอกครับนี่ของบ่าวเอกนะครับผมแล้วก็อืม ก็สิเป็นก๋วยจับยวนเส้นสดนะครับจันปองเขาบอกนี่
ครับ
บ่าวเอ็กก๋วยจับยวนเส้นสดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันกับผมนะครับแล้วก๋วยจับยวนเส้นสดคือกันอันนี้นะครับจะเป็นเหนียวนุ่มซุปเข้มข้นของบ่าวเอกพร้อมนะฮะโอ้มีหลายอย่างนะครับผมเส้นสดนะครับเหนียวนุ่มซุปเข้มข้นคือกันพี่น้องครับผมก๋วยจับยวนนะครับเห็นสัญลักษณ์แบบนี้พี่น้องครับอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมให้นะครับอย่าลืมใส่บริการอย่าลืมนะครับเอิญใส่เอิญหาติดต่อกันได้เลยนะครับกับต้นตำรับก๋วยจับยวนนะครับผมมีก๋วยเตี๋ยวนะพร้อมเด้อก๋วยเตี๋ยวของก๋วยเตี๋ยวของจันปอง
ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยวกับพี่เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวสาวพินนี่ สามสิบห้าบาทสามห่อร้อยพี่น้องที่เดินทางไปเมืองนอกเมืองหน้า
ครับผม
หรือว่าสิไปต่างประเทศไปแคมป์ไปเคิมไปกลางเต็นท์นอนทงนอนทานอนทางหน้า
ครับ
ขายกินก๋วยเตี๋ยวใหญ่จะมาแลกพี่น้องครับอย่าลืมครับนี่นะครับนี่คือคือก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินนะครับผมใส่น้ำตัวหม่อมน้ำห้อนน้ำห้อนไอ้ต้มไปแล้ว
ครับ
ต้มไปแล้วพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วเดือดแล้วไปนี่
เดี๋ยวแล้วครับ
เดือดเก่ามากเอาไข่ลงพี่น้องครับอย่าลืมพี่น้องครับกับสูตรต้นตำรับของน้ำซุปเข้มข้นนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินนะพี่น้องเด้อนะครับนี่ราคาสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยคือการเบิดเนาะนะครับผมนี่ฮะวิธีการทำกินก็ไม่ยากแค่เอาน้ำห่อนลงอาจารย์ปองจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะกินน้ำก๋วยจับ
กินอันนี้ครับ
ฮะ
จับจับยวนครับจับยวน
จับยวนอร่อยอร่อยนะครับผมเออ
ครับ ครับผม โอ้
พอบี้จะกินก๋วยเตี๋ยวบ่ลูกเอา ใช่ล่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
อืมก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่
เออก๋วยเตี๋ยวมัน
ก๋วยจับยวนอะไรนะอ่านชื่อสิ
ก๋วยก๋วยจับยวน
อืมเอามาดู
เส้นสด
เออนะครับบ่าวเอ็กนี่ครับนะครับบ่าวเอ็กก๋วยจับยวนเส้นสด
ครับ
นะครับผมเอาเอาถ้วยมาบักลาครับพร้อมด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินนะครับพี่น้องครับเห็นอยู่ใส่เอิญใส่แล้วพี่น้องเด้อนะครับติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับสั่งซื้อเป็นตัวแทนที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับตัวแทนจำหน่ายของนะครับสินค้าเฮ้านะครับผมว่าจะเป็นนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินกับนะครับก๋วยจับยวนและยังมีอีกอย่างอีกมากมายที่พี่น้องครับว่าจะเป็นเรื่องเล่าของนะครับปลาลงปลาล่านะครับแล้วก็ว่าจะเป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟก็มีนะครับเดี๋ยวเมื่อหน้าจังเสียมานำเสนอพี่น้องเฮา
ครับ
นะครับตอนนี้ทีมงานเสือหิวกับผมเหมาหลักการทำกินไม่ยากเลยครับง่ายๆพี่น้องครับหลังจากลวกเสร็จแล้วพี่น้องครับนะครับผมบานิกะนะครับมีเรื่องเล่าของวิธีการทำนะครับมีบอกในเครื่องปรุงนะพี่น้องเด้อนะครับมีบอกในเครื่องปรุงนะครับกับก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินนะครับบานิกะพี่อาจารย์ปองกันซีเอา
อันนี้
นะครับเรื่องเล่าของ
เป็นผงน้ำซุปครับ
อืมผงน้ำซุปครับอืมแค่กินง่ายเนาะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับ แม่นครับ
พี่น้องครับอืมนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องครับสังเกตแต่น้ำซุปดำๆนี่เอ้ย ครับผมนะฮะผมหอมโอ้ยหอมก็หอมแท้
อันนี้ เฮ้ย
นี่ว่าหอมหอม
หอมเด้
หอมหอมหอม
นี่ครับมันต้องได้
อืม
หอมหอมเลย
นะครับพี่น้องครับอือ นะครับสุดยอดเทียมเจียวครับ
ใส่เทียมเจียวครับ
อื้อหือหอม
นี่ครับแล้วก็โอ้โห
พริก
นี่ เทน้ำซุปลงกับปริจานเฮา
อืม ครับ
อืมแต่มีผักมีลูกชิ้นก็สามารถเติมแต่งได้เนาะจานปองเนาะ
แม่ครับ ตกแต่งเพิ่มเติมเลยครับ
อืม ครับผมอ่าเอาน้ำมาใส่ครับจานปอง นะครับผมอืมปิดแก๊สบักหลาปิดแก๊สนะครับอืม เออนะครับผมอ่าเทน้ำซุปใส่ใส่น้ำไม่เยอะนะครับผมนิดเดียวพี่น้องครับผม อืมนี่ คนบักหลาคนพอบีคนคนคนกินง่ายๆพี่น้องครับ นี่แหละ ขวดเข้มข้นของก๋วยเตี๋ยวพี่น้องครับ คนบักหลาคนคนคนเอาน้ำที่ก็ได้แล้วแต่คนมักเนาะ
ครับ
ส่วนก๋วยจั๊บก็ลวกเส้นเสร็จปุ๊บเออเออ
แซ่บแซ่บ
ฮะรสชาติเป็นไงบ้างบี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
อือเดี๋ยวแม่สวให้พ่อซิเบิ่งเนี่ย
ครับมา
เบอร์แหละบักละเดี๋ยวพ่อบอกว่าบ่อยากดอกบักละกินเลยเดี๋ยวพ่อเบิ่งก่อนว่าความสุขของเข้มข้นของ อะไรพี่น้องเบิ่งครับ
พ่อพ่อพ่อแซ่บแซ่บ
น้ำซุปนะครับครับ ห่วยกันป่อง
ครับครับ
คือหอมเถอะปะ อร่อยนะ โอ้ได้การนะครับพี่น้อง นี่คือ
อันนี้ก๋วยจั๊บครับ
นะครับของอาจารย์ป่องก๋วยจั๊บครับผม นะครับพี่น้องครับก๋วยจั๊บยวนบ่าวเอ็กพี่น้องครับอย่าลืมเด้อนะครับ เส้นสดเหนียวนุ่มเข้มข้นนะครับผมนะครับรสต้นตำรับครับสนใจกับเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้านะครับผมเบอร์เดียวกันนะพี่น้องเด้อศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้า อืม อันนี้ก็ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้าเหมือนกันเลยนะครับก๋วยจับยวนนะครับบ่าวเอกกับก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องอือพ่อบี้เส้นน้ำลายเข้มข้นดีเด้ มึงจัดปองนี้เป็นไง อือพี่น้องครับก็ดีอิ่มนะสมนี่กินได้ง่าย นะครับรสชาติเป็นไงบ้างพี่ปอง
แซ่บครับ
อือหือคักหลาย บรรยากาศของการโอ้ยจะมันคักพี่น้องครับ
เล่นน้ำไม่ไม่ จะกินน้ำนี่ดูท้องเลยครับ
มีแห้งเล่นบ่
แม่ครับ
ไม่ได้ซุ้มไหนใส่เรามากละที่ช่วงเราเลยที่
แม่ครับส่วนห้อนโอ้คือจะช่วงได้แล้วครับ
ครับผม พี่น้องครับสุดยอดครับเอามาเลยพี่น้องเด้อนะครับมากินน้ำกันครับบรรยากาศครับ พ่อพี่เพชรจูใจบุลูกแซ่บบ่ นะฮะมาพี่น้องครับฝากไว้กับนะครับก๋วยจับยวนนะครับบ่าวเอกนะพี่น้องเด้อนะครับก๋วยจับยวนบ่าวเอกนะครับผมเส้นสดเหนียวนุ่มนะครับน้ำซุปเข้มข้นนะครับผมสนใจเป็นผู้จำหน่ายกับที่ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้า นะครับเพจ เอ็กมุกดาหารพาเลาะนะพี่น้องเด้อโอ้ยเอ็กมุกดาพาเลาะนะครับกับเพจเอ็กมุกดาพาเลาะนะจ้าโอ้ติดต่อทางเพจเพิ่นกันได้พี่น้องเด้อนะครับผม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินครับพี่น้องครับสุดยอดความแซ่บครับผมนะ นะครับนะครับมีเครื่องเครื่องเครื่องปรุงมีออยพร้อมนะพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับเครื่องปรุงใส่ตามนี้วิธีทำใส่ตามนี้นะครับสูตรต้นตำรับของแท้ถ้ามีเนื้อพี่น้องพี่น้องเบิ้งสีน้ำซุปปื้ยเป็นแซ่บนะนะครับผมถ้ามีเนื้อมีหนังหมูใส่นี่
ครับ
คักหลายเลยจันป่องเนาะ
แม่ครับใส่ผักใส่หยังเพิ่มเติมไปได้ครับแล้วจะเข้ามักครับ
อืม ครับผม ครับผม
ครับ
กินปลากิน เดี๋ยวมื้อหน้าซีรีวิวก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟได้ว่าจันป่องมื้อหน้านี่ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะครับของสาวพินนี่มีหลายอย่างพี่น้องครับผมนะครับน้องสาวหลามันส่งมาให้นะครับผมนะฮะสาวพินนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะครับผมพี่น้องครับมีหลายอย่างส่งมาให้เดียวเมื่อหนาจังสีประชาสัมพันธ์พี่น้องได้เบิ้งนะครับว่าสิเป็นเรื่องของตำปลาร้าก็มีนะครับน้ำพริกกากหมูสดสูตรโบราณของสาวพินก็มีกันนะครับเดี๋ยวเมื่อหนาจังสิกินสู่พี่น้องเบิ้งนะครับความแสบความน้องเฮาครับผมนะครับว่าสิเป็นเรื่องของ ปลาดงปลาแดกเนาะจันปองเนาะ
ครับ
นะครับแซ่บตำหงแซ่บๆก็คือกับพี่น้องกับกับสาวพินจำหน่ายนะครับปลาร้าสาวพินนี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นะครับผมนะครับน้ำปลาร้าแซ่บๆถึงใจใส่อะไรก็นัวตำปูตำปลาร้าตำนัวนะครับใส่ออมใส่แกงได้เบิร์ดนะครับกับน้ำปลาร้าสาวพินนะจ๊ะเดี๋ยวมื้อหน้าจะตำหงสู่พี่น้องเบิ้งกับน้ำปลาร้าสูตรนี้นะพี่น้องเนาะครับผมนะฮะได้จันป่อง เพียงใดไม่ให้เบิ้งดูหรอ พอพี่ไว้แมงไปเบิ้ลละบาดนี่
หันมาทางนี้เบิดเลย
ของจานปองดิของเขาธรรมดาต้องต้องเติมผักเนาะจานปองเนาะก็จะเข้าไปสายแคมนี่จานปองพวกเขามักไปแคม ไปแคมมองน้ำตรงนี้ทั้งเครื่องภูเขานี่นี่ต้องเอาแบบนี้เลยพี่น้องครับต้องสั่งแบบนี้ไปกินเลย
ครับผม
นะครับความแสบของนัวบันเฮานะครับกับธรรมชาติย่ำค่ำนะครับฟังเสียงลมเสียงไก่นกเสียงหยังห้องกะมวนน้ำกันครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปการกิน เกลือน้ำข้องการกินก๋วยจั๊บครับผมกับก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินกับก๋วยจั๊บยวนนะครับบ่าวเอ็กนะครับผมพี่น้องก็สามารถที่จะนะครับสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้พี่น้องเด้ออย่าลืมกับผมที่เพจนะครับที่เพจนะครับบ่าวเอ็กมุกดาพาเลาะนะครับบ่าวเอ็กมุกดาพาเลาะนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้านะจ๊ะ ก๋วยจับยวนบ่าวเอ็กมีหลายรสชาติพี่น้องรสต้มยำแน่เหนียวนุ่มน้ำข้นส้มเสียบน้ำข้นรสต้มยำอาจารย์ปองกินรสกินรสได้นี่ต้มนั่นนี่ เรียกว่าต้มตับต้มปอดที่ <laughs> เอออันนี้ต้นตำรับ
แม่ครับ
สูตรต้นตำรับที่เจ้ากินนี่อืมอันนี้ของสาวพี่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนี่อือหือครับผมแซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วของบ่บีห่วย
ที่บอกซิมนะ
ฮะ
ฮะ อ้าวซิมบังครับเว้ย
นัวบ่บี
เฮ้ยมา
เฮ้ยนัวบ่มาใส่ละบาทนี่เปลี่ยนพี่น้อง นั่นป่อง
ครับ
ของเจ้าไม่ขอซิมเนี่ย พี่น้องครับเมืองของบอบีครับน้องซุป
อืมเข้มข้น
พี่บอกจะซิมไหมพี่ป่อง มันก็เสียบแล้วป่ะ จาน มันดีได้มันโรเลยเนี่ยนะครับ เอออันนี้นัวไหม นัวแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะอันนี้กันก็ต้องใช้น้ำลายได้พี่น้องเด้อ ไม่ไหน
อืม โอ้แบบไม่ต้อง
ใช้ลูกชิ้นใช้เนื้อใช้เนื้อขาไล่ลวกเนื้อลูกชิ้นจบแล้วได้นี่
แม่ครับ ครับ เนี่ยจุ่มในยังใจเลยไม่ได้ครับ
รสชาติเผ็ดคนมากเลยมากมากเด้อ
อืม
พี่น้อง อืม
ส่วนน้ำซุปก็ไว้อยู่หอม
อืม แมนแมนแมน
ครับ
โอ้ย
ห่วย
แก้ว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 เอาไปแก้มต่อเฮาเอาสำหรับมื้อนี้บรรยากาศของการเรียนน้ำคล้อง
แม่ครับ
นะครับกับผลิตภัณฑ์ของน้องสลาผมนะครับสาวพินครับผม ก๋วยเตี๋ยวสาวพินนะครับฝากพี่น้องพี่น้องเด้อกับต้นตำรับน้ำซุปเข้มข้นนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินนะจ้าพี่น้องครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายกับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้านะครับผมและก็นะครับก๋วยจับก๋วยจับยวนนะครับเบาเอ็กก๋วยจับยวนนะครับต้นตำรสต้นตำรับว่าจะเป็นรสต้นตำรับรสต้มยำมีเบิดนะครับผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง เก้าที่เพจเอ็กมุกดาพาเลาะนะพี่น้องเด้อ นะครับว่าสิเป็นหลายๆอย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหม้อไฟเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพาไปลองเฮ็ดกินเบิ่ง
ครับผม
รับมื้อนี้พยังงาถาแล้วกลับบ้านก่อนดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้าเบี้ย
สวัสดีครับ อืม
จัดปองยังยังถวยเขาเนี่ย คอยแซ่บไหม นี่ดีเด้อ นี่นะครับขออนุญาตเด้อ
หอมมันสิหอมทั้งในใน
อือ อือหลัง มันหมดเลยนะพี่น้องแซ่บดีไหม
ใส่น้ำน้อยๆเข้มเข้มข้นเลยล่ะ
อือ อือจานจาน
ครับครับครับ
จับกล่องจับกล่อง
ฮะ
มาจับกล่องดู จับกล่องจับกล่อง อ้าวคือแซ่บเลยพี่น้อง พ่อบี้ต้มพ่อท่านหมดเนี่ย
อืม อืม
พี่น้อง
ฮะ
กูจะเลือดสาวพิน มันเบาเหรียญเด้อแซ่บอีหลีเด้อมันนัวไหม แค่บาทนี่อีหล่ะ
อืม
สามสิบห้าบาท สามห่อร้อย ส่งมาไอเสี่ยงนี่เด้อ เอามาจากร้อยห่อเนี่ย จากกล่องของกันเนี่ย
ฮะ ไอ้ไอ้ไอ้
สามห่อร้อย
ไอ้ไปเถอะมันยังงานเถอะ
มันแซ่บไหม
ฮะ
จังหน่อยนะ
จังหน่อย อีพอแล้วจะให้
ของเจ้ากระแสด้วยเนี่ยน้ำซุปเจ้าเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้คือ
น้ำก๋วยจับยวนครับ
มันเป็นสูตรที่ไม่ต้องปรุงพี่น้อง
อืม แม่นครับ
เดือนนี้เดี๋ยวเสียกินพี่น้องเบิ้งมาแซ่บทำได ขึ้นซื้อว่าของเบาเอกกับของสาวพินพี่น้องอย่าลืมพี่น้องครับไปใส่บริการได้พี่น้องเด้อตัวเดียวมื้อนี้แก้ว ห่อลง เผ็ดแต่ว่ากันแซ่บแก้ว
แม่นครับ
พี่เอาหน่อไม้พอนั่นละตายรถ โอ้ยเอ็ดเผ็ดแต่นะ เจ้าน่ะมาพริกเซ็ตซึมเพราะจะเซ็ตมึงจะเซ็ตพริกไหล
เอาบ่เพิ่นมีให้มาให้ซ้ำผมก็ใส่เบิดแล้ว
อย่าใจเผ็ดปานนั้น แต่ก็แซ่บแซ่บ
เพชร
เอามึงเห็ดเพียงพร้อมอย่าไปเอาน้ำให้พอกินไอ้แม่
เอาน้ำคว้างครับพี่
โอ้ยโว้ยพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีครับผมดีครับ แซ่บปะ